สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ วันนี้เมอาก็จะนำไพ่ rune Love Story นะคะ มาเปิดสอบถามเกี่ยวกับความรักให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ขออนุญาตสอบถามไพ่สำรับนี้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ที่ทุกท่าน กำลังได้รับณขณะนี้นะคะ ขออนุญาตครุครูบาอาจารย์ของท่านผู้ชมนะคะ และครุครูบาอาจารย์ของเมอานะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่เพื่อสอบถามเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เนื่องจากคุณและคู่ของคุณนะคะ เป็นคู่ที่เริ่มต้นมาจากความรักและความเข้าใจกัน เป็นคู่ที่พร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพื้นฐานความรักของคุณทั้งสองคนเป็นคนที่มีความมั่นคงและหนักแน่น ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตาม เช่น ความห่างเหิน หน้าที่การงานที่ทำให้คุณจะต้องห่างกัน บางสิ่งบางอย่างอาจจะ ทำให้คุณและคู่ของคุณไม่ได้มาอยู่ใกล้กัน ไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถมาแทรกแซงและสร้างปัญหาให้กับคุณได้ เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจ ความซื่อสัตย์ ความรัก และการที่คุณได้รู้จิตใจของกันและกันเป็นอย่างดี และสิ่งสำคัญคือคุณรู้ว่าหัวใจของคุณเอง คิดอย่างไรต่อคู่ของคุณ สิ่งนี้จะทำให้เรื่องดีๆ ดึงดูดเข้ามาหาคุณ และไม่มีอะไรที่จะสามารถมาแทรกแซงความรักและความสัมพันธ์ของคุณให้ลดน้อยถอยลงได้ เพราะฉะนั้น ขอให้มั่นใจ กับพลังงานที่ดี ความรักที่ดี แล้วคุณจะสามารถยืนหยัด และ จับมือกันไปได้อย่างมั่นคง และมีความสุขในอนาคตนะคะ ค่ะสำหรับคนที่โสดอยู่นะคะ หากคุณ พร้อมที่จะมีคู่ครอง ตรงนี้อยู่ที่คุณแล้ว คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่เพียบพร้อมแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นฐานะทางการเงินหรือการศึกษา แต่ว่าคุณก็ยังลังเลใจอยู่ว่า คุณยังรักความโสด คุณยังหวงความโสดอยู่ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะมีคู่ครอง แต่ก็มีความระแวงว่าบางครั้งถ้าเรามีคู่แล้วถ้าเรายังต้องไปมัว หึงหวง หรือบางสิ่งบางอย่าง ที่เราจะต้องหวาดระแวง ตรงนี้ก็จะทำให้เราไม่มั่นใจที่จะเปิดใจเพื่อที่จะพบรัก ถึงแม้ว่าคุณจะเจอคู่ครองที่เพียบพร้อม เขาอยากจะมา support แต่ตรงนี้เราจะต้องเป็นคนตัดสินใจ ไม่มีใครบังคับเราได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามสำหรับคนที่โสดนะคะ ขอให้คุณลองดูหัวใจตัวเอง ว่าจริงๆแล้ว คุณต้องการใครสักคนที่จะมาเคียงคู่เคียงข้างคุณจริงๆหรือไม่ หากคุณต้องการขอให้เลิกคิดเรื่องความหวาดระแวง เลิกคิดเรื่องความกังวลที่กลัวว่าเขาจะไปมีคนอื่น หรือกังวลว่าคนอื่นจะมาแย่งจะมาดึงเขาไป ตรงนี้จุดเริ่มต้นของความรัก เพียงแค่เราเปิดใจทำความรู้จักกันก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยๆเรียนรู้กันไป อะไรที่ใช่ ทุกอย่างก็จะใช่ แต่หากไม่ใช่ เราสามารถที่จะเลือกได้ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่จะอยู่กับเราไปตลอด คือตัวของเรา คือจิตใจ คือจิตวิญญาณของเรา เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมรับกับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาหากับทุกๆคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เมอาก็หวังว่าไพ่สำรับนี้นะคะ จะมาให้คำตอบ และมี keyword ในชีวิตบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เราทุกคนไม่ว่าจะมีคู่หรือเป็นคนโสด ได้เดินไปข้างหน้าอย่างมีความสุข และมีความมั่นใจในเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ